นะคะ เป็นพื้นปกติค่ะ ลงเดินได้จับปลาได้นะคะ เดินได้เลยค่ะ รับชมทางจอน้ำตกด้านหน้าค่ะ
แม่น้ำหลวงเป็นอู่อารยธรรมจีนให้ทั้งคุณและโทษ เมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว อุยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ป้องกันภัยน้ำท่วม โดยใช้วิธีขุดทางระบายน้ำแทนการสร้างเขื่อน ตรากตรำนานถึง 13 ปีกว่าจะบรรลุผล ครั้งหนึ่งต้องระดมสกัดภูเขา เปิดเป็นช่องเขากว้าง 89 ให้น้ำทะลักกระโจนลงที่ต่ำ ไหลมุ่งไปออกทะเลโดยง่าย ชาวจีนยกย่องให้ท่านเป็นต้าอุ๋ย แปลว่า อุ๋ยผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเรียกช่องเขานั้นว่า หลงเหมิน หรือประตูมังกร ปลาหลีฮื้อที่ว่ายทวนน้ำตัวใด ที่พากเพียรว่ายทวนน้ำ ดีดตัวข้ามประตูมังกรไปได้ ก็จะกลายร่างเป็น
มังกรด้านบนนะคะ ด้านบนค่ะ
สมคติให้เกิดขวัญและกำลังใจ ความบากบั่นมุ่งมั่น คือฐานส่งขึ้นสู่ความสำเร็จ
ตอนนี้ปลาหลีฮื้อได้กลายร่างเป็นมังกรแล้วค่ะ ซึ่งเป็นการแฝงคติความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ เมื่อไฟสว่างขึ้นแล้วให้สังเกตที่ผนังทางด้านหลังนะคะ ลายสีขาวบนผนังคือตัวอักษรจีนยุคโบราณมีอายุประมาณ 4,000 ปี ชาวจีนเรียกกันว่าเจียกั๋วหรืออักษรกระดองเต่า นิยมเขียนบนกระดองเต่าเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงทาย และนำไปประดับลวดลายบนภาชนะสำริดค่ะ และตู้กระจกสองตู้นี้คือเครื่องสำริดค่ะ ตู้แรกค่ะ ด้านซ้ายมือเรียกกันว่าติ่ง มีสองแบบคือแบบสามขาและแบบสี่ขา ทำขึ้นเพื่อนำไปตั้งไว้หน้าเมืองแสดงถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของแต่ละเมืองค่ะ และเชิญด้านนี้นะคะ ตู้ที่สองนะคะ ชิ้นแรกทางด้านบนคือจอกเหล้า จะเห็นได้ว่าเหล้าจีนมีมาตั้งแต่ 4,000 ปีแล้วค่ะ ชิ้นที่สองรูปแกะคือเครื่องจุดกำยาน และสามชิ้นด้านล่างนี้คือกระถางธูปค่ะ ต่อไปจะพาไปพบกับราชวงศ์โจวค่ะ